สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้นำการสรุปบางอย่างที่เป็นสิ่งที่แบบหลายคนเนี่ยอาจจะอยากรู้นั่นเองก็คือทำไมเกม Toilet Tower Defense เนี่ยถึงเป็นเกมที่ดังมาได้ แล้วก็มีผู้เล่นเป็นแสนได้นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี้ยทั้งที่เกมเนี้ยคุณภาพมันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับบางเกม แล้วก็หลายๆเกมที่มีผู้เล่นหลักแสนเลยนะคือเอาจริงๆนะเกมเนี้ยผมมองว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ค่อยได้ดีถึงแม้คุณภาพเนี่ยจะมีการปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆ ตลอดมาเรื่อยๆ ที่ผ่านมาเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าคุณภาพเกมเนี้ยมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ แต่มันเพิ่มขึ้นในส่วนของ UI หรือแม้แต่บางระบบหรือแม้แต่ map ที่ค่อนข้างสวยงามขึ้น แต่ตัวแอนิเมชันการโจมตีแอนิเมชันของ Toilet หรือแอนิเมชันของ Enemy ต่างๆ ที่โผล่มาเนี่ย พวกแอนิเมชันเหล่านี้กลับไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามา แล้วก็ยังมีจุดที่ยังไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาคือแอนิเมชันการ summon ซึ่งหลาย ๆ เกมนั้นมีแอนิเมชันการ summon โดยเฉพาะแบบแนวอนิเมะต่างๆนั่นแหละที่เป็นแนว Tower Defense นั่นเอง แต่ถ้าพูดตามตรงนะเกมเนี้ยผมมองว่าหลายอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เริ่มจะไม่ได้ดีแล้ว คือผมมองว่า จริงๆเกมเนี้ยมันก็ยังค่อนข้างสนุกอยู่สำหรับบางคนส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรส่วนตัวผมก็ยังเล่นเกมนี้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็เฉยๆก็กับมันนะเอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้สนุกที่สุดที่ผมเคยเล่นมา แต่ผมก็แบบ ค่อนข้าง ก็คือพอเล่นได้นั่นแหละ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหลักสำหรับเกมนี้ก็คือ พวกระบบ Pay to Win แล้วก็ระบบการสุ่ม ซึ่งเป็นระบบที่แบบคล้ายๆกับพวกระบบการพนันเลยนั่นเอง เอาว่าไอ้พวกนั้นเองก็คือแบบถามว่าทำไมมัน Pay to Win ก็มาดูตรงนี้เลยแล้วกัน คือช่วงหลังๆที่ผมมองว่าเอาเรื่อง Pay to Win เนี่ยมันถูกพูดมามากขึ้นแล้ว คือตัว Double Coin เนี่ยผมว่า Pay to Win นะ แต่มันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น ราคาเนี่ยมันแค่ 99 Robux เอง แต่ที่พูดถึงน่าจะหมายถึงตัว Titan Clockman ที่ราคา 699 Robux ตัวเนี้ยแม่งความโหดเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับพวกไททันหลาย ๆ ตัวเลย แล้วมี skill ในการหยุดเวลาด้วย แต่ถ้าผมแบบหาข้อเปลี่ยนนะก็คือตัวละครเนี้ยมันไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ คือถ้าเอา DPS ของตัวเนี้ย DPS ตัวเนี้ยไม่ได้เยอะขนาดเท่า หรืออาจจะพอๆกันก็คือมันไม่ได้มากกว่า Sinister Titan TV Man เลยด้วยซ้ำ Sinister Titan TV Man ยังดีกว่าแถม skill หยุดเวลาของตัวนี้ยังใช้เวลาถึง 300 วินาทีเลยทีเดียว ตัวนี้ราคาอัพค่อนข้างสูงผมมองว่านี้ แล้วก็ตัวนี้ยังมีข้อเสียที่แบบค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นอยู่พอสมควร ข้อเสียของมันเนี่ยก็ยังมีค่อนข้างเยอะ เช่นการที่ skill หยุดเวลาของมันใช้ไปถึง 300 วินาที ซึ่งมันเยอะมากๆ แล้วก็หลายๆอย่างเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าถามว่าเกมเนี้ยดังได้เพราะอะไร อันนี้คำตอบแรกที่ผมจะให้กับพวกคุณก็คือ เกมนี้เนี่ยดังได้เพราะว่าใช้ Skibidi Toilet นั่นเอง Skibidi Toilet เนี่ยมันเป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่งใน Roblox เอ้ยไม่ใช่ เป็นซีรีส์หนึ่งใน YouTube นั่นเอง หรือใครอาจจะดูในช่องทางอื่นได้นั่นเอง เจ้า Skibidi Toilet เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบค่อนข้างดังมากๆ แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะดูกัน ซึ่งผมก็ดูเหมือนกันนะ แล้วก็ นั่นแหละคือมันมีวิวเป็นประมาณ3ถึง40 ล้านวิวเลยทีเดียวต่อคลิปหนึ่งนะแล้วก็อาจจะเป็น10 ล้านวิวด้วยซ้ำ แล้วก็ง่ายๆเลยคือมันเป็นซีรีส์ที่ดังมากๆเลยทีเดียว แล้วก็หลายๆเกมที่เอา Skibidi Toilet ไปทำเนี่ยก็ค่อนข้างดังเลยหรือแม้แต่คลิปวิดีโอเช่นคลิปผมบางคลิปเนี่ยที่ทำเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ก็ค่อนข้างดังนะแล้วก็หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ Skibidi Toilet เนี่ยค่อนข้างดังเลยทีเดียวคือมันเป็นแบบสิ่งหนึ่งก็คือคนที่ดู Skibidi Toilet เนี่ยมักจะแบบนั่นแหละคือมันแบบผมก็คิดว่าถ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ก็น่าจะค่อนข้างดังนะคือผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ นั่นแหละ คือใครที่แบบทำเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ก็น่าจะดังดังมากๆเลยแหละ หลายๆช่องที่แบบวิวเป็นแสนๆนั่นเอง แล้วก็เจ้า Skibidi Toilet เนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกมนี้ดังได้เหตุผลแรก แล้วก็ถามว่าทำไมมันถึงมีหลายเกมที่ใช้ชื่อว่า Skibidi Toilet แต่ทำไมถึงไม่ดังเท่า อันนี้ก็อาจจะอยู่ในเหตุผลก็คือเกมเนี้ยนะเรียกว่าเป็นเกม Tower Defense ที่เกี่ยวกับ Skibidi Toilet เกมแรกๆของ Roblox มีมาแล้วประมาณ 5-6 เดือนมั้งสำหรับเจ้าเกมเกมนี้ เอาเป็นว่าเกมเนี้ยมันถูกเพิ่มมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วด้วยซ้ำสำหรับเจ้าเกม Toilet Tower Defense นั่นเอง คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมเนี้ยถูกเปิดโดยยูทูบเบอร์ที่มี sub พอสมควรเลยนะ ตอนนั้นครั้งแรกที่ยูทูบเบอร์คนนั้นเขาเปิด sub แล้วกัน เจ้าของช่องแบบหรือที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยตอนนั้นเขาน่าจะมีสักประมาณ 4-5 แสน sub หรืออาจจะประมาณนั้นแหละ คือเขามีหลายแสน sub เลยแล้วคือพอเขาเปิดเกมมามันค่อนข้างดังเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วไง คือเวลาเปิดเกมมาก็ดังอยู่แล้ว แล้วก็ ผมเนี่ยก็เล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยแล้วกันเพราะว่าช่วงแรกๆของ map เนี่ยผมมองว่า map เนี่ยเรียกว่าแย่กว่านี้เยอะมากเลย คือแย่กว่านี้มากๆ เอาง่ายๆเลยขนาดล็อบบี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเทียบกับปัจจุบันนะ คือมันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยทีเดียว เพราะว่า map ในสมัยก่อนมันจะเล็กกว่านี้ แล้วก็เรื่องแรกเลยคุณภาพ map ต่ำกว่านี้นะ ต่ำกว่านี้หลายเท่าเลย แต่ตอนเนี้ยผมมองว่าคุณภาพมันค่อนข้างดีขึ้นโดยเฉพาะ map แล้วก็โมเดลต่างๆ ผมมองว่า เออมันดีขึ้นนะ โมเดลต่างๆเขาก็ปรับมาดีขึ้นแต่แอนิเมชันเนี่ยยังไม่ได้ดีคือแอนิเมชันเนี่ยมันก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละ อ่ะ เอาเป็นว่าผมบอกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ต่อก็คือ ผมมองว่าที่หลายๆเกมมันก็ยังมีเกมที่แบบคุณภาพดีกว่านี้ เช่นเกมที่ใช้ชื่อ Skibidi Toilet นะ เช่นแบบ Skibidi Defense นั่นเอง ซึ่งเป็นเกม Tower Defense ที่อาจจะเคยผ่านมา ซึ่งคนเล่นตอนนั้นนะ ก็อยู่ที่ประมาณหลักพันถึงไม่เกินมากที่สุดที่ผมเคยเห็นก็16,000 17,000หรืออาจจะมากกว่านั้นก็อาจจะ2ถึง30,000 คนในช่วงแรกๆ เกมนั้นเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยตัวแอนิเมชันต่างๆ ที่เคยเห็นมาหลายๆคนสามารถผมเนี่ยเคยเห็นอยู่พอสมควรว่าแอนิเมชันเนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่แอนิเมชันแบบดีมากๆ คือแอนิเมชันไม่ได้แย่เลยคือค่อนข้างดีเท่ากับเกมระดับ top ๆแต่ผมมองว่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับบางเกมเนี่ยผมมองว่าก็ยังมีเกมที่ดีกว่านี้อีก ซึ่งอาจจะไม่ใช่ Skibidi Toilet นะแต่ Skibidi Defense เนี่ยมันเกมที่ดีมากๆ แล้วผมก็ลองไปเล่นบ้างแล้วแต่ตัวผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็เอาง่ายๆผมไม่ได้ฟาร์มนั่นเองเพราะว่าเฉยๆกับเกมนั้นนั่นเองคือผมขี้เกียจฟาร์มนั่นแหละแล้วก็นั่นแหละเกม Skibidi Defense เนี่ยมันเกมที่ค่อนข้างดีมากเลยก็ไปหาเล่นมาได้เอาง่ายๆคือดีกว่าเกมนี้ด้วยซ้ำแต่ผมมองว่าหลายระบบของเกมเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไป แล้วก็เกมเนี้ย Skibidi Defense เนี่ยผมมองว่าระบบมันต่างกันออกไป พอสมควรเลย คือ Skibidi Defense เนี่ยมันไม่ต้องใช้ระบบสุ่มนั่นเองในการตัวละครคือมันต้องใช้ตังค์ซื้อนั่นแหละคือตังค์เนี่ยก็จะต้องหาได้จากการฟาร์มคือผมมองว่าเกมนั้นเนี่ยออกไปทางแบบทำให้ระบบการฟาร์มเนี่ยมันดูมีคุณค่ามากกว่าเกมนี้อยู่พอสมควรคือเกมเนี้ยระบบการฟาร์มเนี่ยผมมองว่าแทบไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำเพราะเกมเนี้ยไม่มีระบบเลเวลนั่นเอง แล้วก็เท่า เกมเนี้ยคุณยังสามารถหาตัวละครได้จากการเทรดแทบทุกตัวเลย คือถ้าเป็นแบบ All Star Tower Defense ก็เหมือนกับมันจะแค่เทรดได้แค่บางตัวเท่านั้น ซึ่งผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไง เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็นั่นแหละ เจ้าตัวแบบผมมองว่าเจ้าตัวแบบนั่นแหละคือเกมเนี้ยผมมองว่าเขาควรจะปรับระบบบางอย่าง คือเกมเนี้ยมันกลายเป็นเกม trading ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับผมมองว่า Toilet Tower Defense เนี่ยคือการเทรดเนี่ยเรียกว่าแทบเป็นสิ่งที่แบบนิยมมากๆในเกมนี้ ผมมองว่ามันทำให้คุณค่าของการฟาร์มในเกมเนี้ยมันลดลงไปพอสมควรเลยนะ คือการฟาร์มในเกมเนี้ยผมมองว่ามันเฉพาะผู้เล่นที่แบบต้องการหาตังค์จริงๆแต่คือ ผมตัวผมเนี่ยอันจริงๆมันก็ยังสำคัญอยู่แหละอันจริงๆมันสำคัญในการสุ่มสำคัญในการหาเงิน ขนาดทุกวันเนี้ยผมยังได้เงินจากการฟาร์มเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะทำการ AFK นั่นเอง คือถามว่าผมได้เงินเยอะมาจากไหนก็ AFK นั่นแหละคือผมเนี่ยมี game pass นั่นเอง แล้วก็ผมมองว่าระบบ game pass ในเกมเนี้ยจริงๆผมไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพราะ game pass เนี่ยราคามันไม่ได้สูงมากคือถ้าไปเทียบกับพวก Pet Simulator X เนี่ยผมว่าราคาเรียกว่าถือว่าค่อนข้างต่ำแต่จริงๆมันก็อาจจะสูงสำหรับบางคนนั่นแหละ แล้วก็ผมมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาเยอะเท่าเทียบเท่ากับบางเกมนะผมว่าไม่เยอะเลยปัญหา แล้วก็ผมมองว่าจริงๆ หลายเกมที่ใช้ชื่อ Skibidi Toilet เนี่ยก็ค่อนข้างดังนั่นเองคือเกมหลายๆเกมที่เกี่ยวกับ Skibidi Toilet ผมมองว่าเกมที่คล้ายๆเกี่ยวกับพวก Skibidi Toilet เนี่ยเหมือนกับหลายเกมจะดังหลายเกมก็ไม่ดังแต่พูดถึงแบบ ผมมองว่าหลักๆเหตุผลง่ายๆเลยคือเกมเนี่ยมันดังเพราะว่าใช้ชื่อ Skibidi Toilet แล้วก็เหตุผลก็คือผู้สร้างเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกวันเนี่ยผมมองว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเล่นมันน้อยกว่านี้นะประมาณ10,000ถึง20,000 คน แล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะเหลือประมาณทุกวันเนี่ยก็จะประมาณ100,000กว่าคนเลยทีเดียว ซึ่งผมมองว่าเหตุผลที่เกมเนี่ยมันดังเนี่ยก็อาจจะมีหลายเหตุผลด้วยซ้ำก็คือเกมเนี่ยมันอาจจะดังมานานแล้วทำให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ขึ้น feed หลายครั้งซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยเขากดเข้ามาเล่นนั่นเอง คือมันก็อาจจะไม่คล้ายกับเกมอื่นที่อาจจะไม่ได้ขึ้นนั่นเอง แล้วก็อาจจะนานๆทีโผล่ขึ้นมาในหน้า Roblox นั่นเอง แล้วก็เรื่องแรกที่ต่อมาก็คือยูทูบเบอร์หลายคนเขาเล่นเกมนี้นั่นเอง โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ดังๆหลายคนซึ่งถ้าเทียบกับเกมอื่นๆที่เป็นแนว Skibidi Toilet ในเกมอื่นเนี่ยคนเล่น ที่แบบเป็นยูทูบเบอร์เหมือนเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่านั่นเอง คือมันอาจจะมีนานๆทีเล่นเช่นยูทูบเบอร์ดังๆ บางคนอาจจะมาเล่น Skibidi Defense นั่นเอง หรือแม้แต่เกม Skibidi Toilet อื่นๆ แต่ผมมองว่า Toilet Tower Defense เนี่ยเป็นเกมที่เห็นค่อนข้างบ่อยมากๆในยูทูบเบอร์หลายๆคนเลยนั่นเอง เอาเป็นว่าผมนั้นจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ซึ่งแม้เนื้อหาหลักเนี่ยอาจจะมีน้อยไป แต่ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ มาด้วยที่เป็นปัญหาหลักๆ ในเกมนี้นั่นเอง แล้วก็นั่นแหละ คือผมมองว่าเกมนี้ก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนั่นเอง